ขอวิธี move on หน่อยค่ะ move on จากเรื่องอะไรคะ ถ้า move on จากเรื่องหัวใจ ความรักเหรอ ผิดหวังใช่ไหม รักตัวเองให้มากๆนะคะ อันดับแรกเลยก็ มันอาจจะมีช่วงร้องไห้ฟูมฟายแต่ว่าช่วงที่เราอยาก move on นะคะ ให้หาหลายๆอย่างทำอย่า คือเราห้ามไม่ได้หรอกที่เราจะกลับไปคิดในเรื่องที่มันเกิดขึ้น นะคะ ถ้ามันจะคิดบ้างช่างมันปล่อย นั่นคือความรู้สึกที่แท้จริงของเรานะคะ ยอมรับกับมันไปให้ได้เรื่อยๆ แล้วก็ หากิจกรรมทำพี่ต่ายก็เหมือนเอง หากิจกรรมทำจนสนุกไปกับมันนะอะแล้วเราก็จะค่อยๆถอยออกมาได้ move on ออกมาได้เอง อาจจะใช้เวลาหน่อย แต่บอกเลยนะว่าอย่าอยู่นิ่งๆ อย่าอยู่นิ่งๆนะคะ อะไรในชีวิตของเรานะในบ้านเนี่ย เราเป็นผู้หญิงเนาะกวาดบ้านถูบ้านนู่นนี่นั่นกิจกรรมอะไรทุกอย่าง จะไปข้างนอกหรืออะไรก็ตาม ความฝันบางอย่างที่พอจะทำได้ ให้ทำอย่าอยู่นิ่งๆ move on ได้แน่นอนนะคะ เอาสิ่งที่พี่ต่ายเคยเผชิญ ปฏิบัติเองทำเองลงมือเอง แล้วก็สู้กับตัวเองเนี่ยมาเล่าให้ฟัง <laughs> เฮ้ย